สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้มาพบกับคนสวยนะคะ วันนี้คนสวยพาพี่น้องมากินนะคะหมึกหิ่งห้อยค่ะ แม่ค่ะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะพี่น้องจ๋าผักตกแต่งด้วยใบสลัดนะคะ แล้วก็แร่ดีจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ baby แครอทแครอท baby แล้วหนูก็พกของใหญ่หนูมาเช่นเดิมแล้วค่ะแม่ ไม่มีอะไรมากมายนอกจากกระเทยค่ะ แม่ค่ะของใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้หนูมาตีแบบว่าเจ้าที่พี่น้อง แม่แม่มาผูกเอานะคะ แล้วอีกหกสีจ้าพี่น้อง <laughs> ขอ อมมะลึงเกยอมมะลึงเกยนะคะ ขอให้แม่แม่นะคะ พี่ๆทุกคนทุกคนได้จ้าถือเลขวันที่สิบหกที่ฮอดนี่นะจ้า <laughs> มาผูกเอาพี่น้อง สามตัวตรงๆเลยค่ะสักสิขึ้นอย่างนี้นี่ <laughs> เอาเริ่มปฏิบัติการค่ะบึง บึง โอ้ยกะสิหน่อยคักหน่อยแน่น้อย น้อยพี่น้องเบิ่งแน่เห็นว่าจ้า หมึกหิ่งห้อยค่ะ เบิ่งสีซีมเบิ่งครั้งแรกนะคะแม่แพงกับแพงโตกันหน่อย <laughs> มันมัน สนั่นแหละพี่น้องจวดเลยบัดนี้ <laughs> หมึกกล้วยน้ำจ้ะ อืม แซ่บ <laughs> ลูกอีหนูมันอีกเสียว่าไหนพี่น้อง ถามว่าอายไหมคะ <laughs> ก็นิดนึงค่ะดันได้อ่ะเออนะแม่ ไม่ทำเราก็ไม่ได้กินแล้วจ้ะ มันน่าไปสิคะ <laughs> ขมันแบบนี้ก็อยู่โอ้โห อืม เห็นจิ้มซีฟู้ดป่ะจ๊ะ อืม พี่น้อง เห็นน้ำจิ้ม เห็นน้ำจิ้มซีฟู้ดป่ะจ๊ะ ฉ่ำแห้งยั่วแห้งค่ะแม่ค่ะ ไปตรงนี้ มาครับพี่น้อง แซ่บ number one มาที่นี่หลายพี่น้อง
ไปรับอานวยหน่อยอานวยมาซื้อของ
อร่อย ซับเวอร์ซับเวอร์ มาเด้อบ่าว มาเด้อเจ็ดงานมากินบุฟเฟ่ <laughs> นาน ฝนตกอ่ะพี่น้อง ไข่กับมี่พี่น้อง ไข่หมึกนะคะ เอารุดโบก น้ำจิ้มซีฟู้ดไป ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดขึ้นหนูเนี่ยจ้า หืม ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะคะแม่ ไม่ต้องไปอายหรอกค่ะ ทำไปเลย ความ ความสุขใครความสุขมันนะคะ อาจจะบ่มักพูดเดียวอาจจะบ่มักคือกันแหละเนาะพี่น้อง แต่ผัวกันยังบ่มักพูดเดียวกัน <laughs> แต่บางข้อก็จะอาจจะมีบ้างนะคะ ขนาดเพ่งก็ยังบอกว่ามี หลงหักผัวเขาเนาะ <laughs> นับภาษาอะไรก่อนเถอะ <laughs> เริ่มเลย อืม ตัวหน่อย ซื้อเรียกในแค่กระดาษ สื่อสารในปูกินเขาจนว่าอิ่ม <laughs> อืมหลดไหม ดังอยู่วนวนอยู่ กราบขอเธอด้วยพี่น้อง ชุมชนก็อย่างนี้แหละค่ะ รถกับสัญจรไปมากนะจ๊ะ
แปดร้อยคิดแค่ชุดละร้อย ใช่ไหมอะหมู อ๋อเหรอเออใช่ลืม แปดนับดูสิ
ใครอยากลองรับประทาน มาจัดกับหนูนะคะ
ไม่ใช่ซีฟู้ดอันนั้นมันน้ำจิ้มแจ่วฮอน ก็อาบอกว่าเอาเอาอย่างละชุดไม่ใช่เหรอ
ตัวหน่อยคืออีกหน่อยจ้ะ <laughs> ในความสวยอาจมีความบ้า ในความมั่นหน้าอาจมีความมั่นใจ <laughs>
เอาไปใช้ละล่ะ
วิ่งเหรอพี่น้อง หนูก็กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะแม่ขาทุกๆกำลังใจเลยจ้ะพี่น้อง ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะแม่ทุกได้ทุกคนทุกคนเลยจ้ะ โอ้ยหัวมันหัวหมึกไม่ใช่หัวมัน แบบนั้น <laughs> คำศัพท์ที่แบบว่า ออกมาโดยอัตโนมัติ <laughs> หลุดดินไหมอีกเหรอ อืม อืม อืมอืม พี่น้องมันมายำมือที่หลัง สองตัวสุดท้ายแฟนหล่อ เคยผู้ดีชูผู้งามผู้บ่าวมากินน้ำกัน <laughs> มากินของเขานะไอ้ต้าปัจจุบันเนาะ เริ่มเลย เอาพี่น้อง แซ่บจ้ามาจัดกับหนูนะคะแม่คือแซ่บมากเลยค่ะ ขอโบกมืออำลาวงการนะคะ <laughs> อย่าลืมนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้หนูนะคะแม่ค่ะรักหนูไม่มากขอให้รักนานเด้อจ้ะพี่น้องดูขู่ทุกคนเด้อจ้ะ บรรยากาศอ้าวฝนติดตกแหล่บ่ตกแหล่จ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้หนูบ่มีอย่างไรเด้อจ้ะพี่น้องพบกับหนูคลิปหน้าเด้อจ้ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า